โตโยต้าอินโนวานะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.8 ตัว G นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวกลางนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่ามันมีส่วนพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะ เขามีสเกิร์ตมานะครับ รอบคันเลย ตัวนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมให้นะ เพราะตัว G ทั่วไปเนี่ยจะไม่มี เนี่ยไล่ยาวเนี่ยหน้ายันหลังเลยเนี่ยมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ คอนโซลหน้าสวยนะ อันนี้แดชบอร์ดเนี่ยเขาทำใหม่ ดีไซน์จะแตกต่างจาก Fortuner แล้วก็ Revo นะครับ ด้านบนเนี่ยตัวนี้เป็นจุดขายเหมือนกันนะ เขามีแอร์ให้ 3 แถวถึงข้างหลังเลย สีออกฟ้าม่วงขึ้นมาแล้ว กลางคืนเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมานี่จะยิ่งชัดเลยนะครับ มันจะดูเด่นแล้วก็สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีเลยทีเดียว ใครอยากจะหา MPV รีบเข้ามาจับจองกัน คันนี้อยู่ไม่นานเพราะมาทีไรนะอินโนวาไปไวทุกทีครับ ประหยัดไปแล้ว 500,000 นะครับ 500,000 เต็มๆเลย สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะเราได้รถคันใหม่เข้ามาคันหนึ่งนะครับ เป็น MPV ยอดฮิตนะครับ อาทิตย์ที่แล้วรีวิวนะกระบะล้วนๆเลย วันนี้ MPV เข้ามาแล้วด้วยนะ มีหลายคนถามหาเพราะรถรุ่นนี้นะครับเข้ามาทีไรไปไวทุกทีเหมือนกันนะครับ Toyota Innova นะครับ ตัวนี้เป็นตัว 2.8 ตัว G นะครับ ก็เรียกว่าเป็นตัวกลางนะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาเรียกว่ามันมีส่วนพิเศษเข้ามาเพิ่มเติมนะ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะแต่รุ่นนี้เป็นรุ่นที่ขายดีมากนะ 2.8G ใครหารถเรียกว่า MPV 7 ที่นั่งนะ รถครอบครัว คันนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับ เพราะคุ้มจริงๆนะ ราคาเทียบกับออกห้าง save ไปแบบมหาศาลเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า 2.8G ทำไมขายดีนะ แล้วเรามาดูว่าคันนี้มีอะไรพิเศษด้วยนะครับ เอาละหน้าตา 2.8G เราเห็นเลยตัวนี้เป็นปี 2018 นะครับ เป็นตัว Innova โฉมปัจจุบันนะครับ หน้าตาเขาก็หล่อเหลาใหญ่โตขึ้นมาแบบขนาดนี้เลยนะครับ แล้วก็ไฟหน้าเนี่ยตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว G เป็น Halogen Headlight นะ ยังไม่ได้เป็น Projector Headlight แต่ว่าโอเคโดยทั่วไปใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็ตัวนี้ที่เท่มากที่สุดก็คงหนีไม่พ้นกระจังหน้ากระจังหน้าเขาใหญ่มากนะครับ เนี่ยไล่ตั้งแต่ฝาหน้ายันถึงกันชนล่างเลยนะครับ เป็นกระจังหน้าตัวใหญ่เลยนะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นโครเมียมนะครับ แล้วก็มีโลโก้โตโยต้าขนาดใหญ่ ด้านล่างเนี่ยจะเป็นทำเป็นสี matte black นะ แต่ว่าก็ดูแล้วแบบโอ้โห โดยรวมเนี่ยใหญ่โต กินพื้นที่ไปแบบประมาณ2ใน 3 ของหน้ารถเลยนะครับ ไฟตัดหมอกมีมาให้นะ คันนี้ก็ยังมีไฟตัดหมอกมาให้ แล้วก็ไฟเลี้ยวเขาอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ก็ดูโดยรวมสวย แต่ตัวนี้ที่โดดเด่นคืออะไรรู้ไหมนี่เขามีสเกิร์ตมานะครับรอบคันเลย ตัวนี้เป็นสเกิร์ตรอบคันนะครับ ตัวนี้เพิ่มเติมให้นะ เพราะตัว G ทั่วไปเนี่ยจะไม่มีสเกิร์ต ตัวนี้มีสเกิร์ตรอบคันเนี่ยด้านข้างก็จะเห็นนะครับ มีสเกิร์ตด้านล่างลงมาให้ด้วยนะ คือสวยงามดูแล้วเหมือนตัวท็อปตัว V เลยนะครับ ไอตัวนี้นะครับล้อแม็กเป็นล้อแม็ก 16 นิ้วนะครับ จากโรงงานเลยนะ ตัวนี้ทำไมเขาใช้แม็ก 16 นิ้ว ความนุ่มนวลนะ เพราะว่ารถหลักๆเนี่ยรถ MPV เนี่ยไม่ได้เน้นเรื่องของอะไรนอกจากความนุ่มนวลเลย เพราะรถเป็นรถฐานล้อยาว 7 ที่นั่ง เพราะฉะนั้นความนุ่มนวลสำคัญนะครับ คนนั่งหลังก็จะไม่กระเทือนนะนั่งสบายนะครับ นุ่มสบาย พร้อมกับนี่ยางใหม่กริปเลยนะครับ ตัวนี้เป็นยางดันลอปนะครับอีนาเซฟใหม่กริปปี 22 เลย อันนี้พร้อมใช้เลย อันนี้ผมบอกให้ก่อนนะ เอาไปใช้ยาวๆได้เลยสบายๆนะครับ ด้านข้างเมื่อกี้บอกแล้วนะ มีสเกิร์ตข้างสวยงามแบบนี้นะครับ เรียบร้อยนะ แล้วก็ด้านหลังแน่นอนมาพร้อมกับสเกิร์ตด้านหลังเนี่ยไล่ยาวได้หน้ายันหลังเลยเนี่ยมีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ สวยงามแบบนี้นะครับ ตัวนี้ใช้เครื่อง 2008 เลยนะ เป็นเครื่องตัวท็อปสุดของ Fortuner นะครับ แต่ว่าลงมาใน Innova เนี่ยแหละ 2.8 ตัว G ตัว G นี่บอกว่าเป็นตัวกลาง ไฟท้ายเขาเป็นเอกลักษณ์นะครับ ไฟท้ายเนี่ยเขาเป็นทรงบูมเมอแรงนะ ดูแล้วไม่เหมือนใคร เป็นแบบ multi reflector นะ แต่ดูโดยรวมเนี่ยสวยงามนะครับ เป็นไฟหลอดหมดแหละ แต่เป็น multi reflector แล้วสะท้อนแสงสวยงามนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยจะมีสปอยเลอร์ด้านบนให้ด้วยนะ สปอยเลอร์ท้ายให้สวยงามพร้อมไฟเบรกอยู่ที่สปอยเลอร์เลยนะครับ เสาอากาศเป็นแบบ shark fin นะ ดูเท่ดีนะครับ อันนี้โดยรวมเนี่ยตัวนี้เนี่ยดูสวยดูลงตัวนะครับ เป็นแนว MPV สวยนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยกันชนเนี่ยเขามีเซ็นเซอร์มาให้ด้วยนะครับ ตัวนี้มีเซ็นเซอร์มาให้เซ็นเซอร์ท้าย เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเป็นตัว G ตรงนี้จะไม่มีกล้องให้นะ ไม่มีกล้องหลัง อันนี้ออปชั่นโรงงานนะ จะไม่มีกล้องให้ แต่เขามีเซ็นเซอร์ท้ายให้ อันนี้ใช้ทดแทนกันได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ว่าด้านในจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เอาละครับ ด้านใน ตัวนี้ตัว G จะมาพร้อมกับเบาะผ้าโรงงานเลยครับ นี่จะเป็นเบาะผ้านะ สภาพสวยมากนะ เนี่ยไม่มีริ้วไม่มีรอยนะครับ ไม่มีรอยฉีกขาดด้วยนะ อาจจะมีรอยยับบ้าง อันนี้มีรอยยับ อันนี้ก็คนนั่งก็ปกตินะ เพราะรถตัวนี้ปี 2018 นะครับ ก็อันนี้มือมีการใช้งานบ้างนะ แต่นี่เราให้ดูเลยนะครับว่าเดิมๆเป็นอย่างนี้นะ สภาพผ้าเพิ่มยังสวย ไม่มีฉีกขาดนะครับ เบาะเป็นเบาะปรับแมนนวลนะ แล้วก็ทั้งคันเนี่ยหุ้มด้วยผ้า แล้วก็เป็นแบบสักหลาดอย่างดีนะครับ เอาล่ะ เดี๋ยวเราเข้ามาดูด้านในกันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เอาขึ้นมาจะเรียกว่า Innova เนี่ยจะมีจุดด้อยนี้นิดหนึ่งนะ ตัวนี้คือมันขึ้นมาแล้วค่อนข้างสูงก้าวขึ้นมาสูงไม่เหมือน Fortuner มันจะมีบันไดข้างให้ อันนี้ไม่มีบันไดข้างให้ อันนี้เป็นจุดด้อยเขานิดเดียวนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยพื้นที่ใหญ่โต กุญแจตัวนี้เป็นกุญแจแบบพับเก็บได้นะครับ เป็นแบบรีโมทคอนโทรลนะ อันนี้ก็เสียบ ตัวนี้เป็นตัว G เพราะฉะนั้นกุญแจเป็นแบบกุญแจเสียบอยู่นะครับ เอาละด้านในนี่เราเข้ามานั่งแล้วเบาะเป็นเบาะปรับ manual นะนี่ผมบอกให้รู้ก่อนนี่เบาะปรับ manual แต่ว่าใช้งานง่ายไม่มีอะไรมากนะครับไมล์นะครับวิ่งอยู่ 160,000 กิโลรถตีไป 4 ปีเศษๆนะเพราะปี 2018 นะครับปีนี้ 2023 แล้วก็คือ 4 ปีเศษๆ 160,000ก็ปีละประมาณ 40,000 โลรับได้ไหมรับได้แน่นอนเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย ใช้เครื่องยนต์ดีเซลที่ทนทานมากนะแล้วใช้ร่วมกับตระกูล Revo Fortuner วิ่งกันทีเนี่ย 4-5 แสนโลสบายๆไม่ต้องห่วงอันนี้ 160,000ก็ยังใช้ได้กันยาวๆนะครับเอาละอุปกรณ์ภายในของตัว G เนี่ยมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคอนโซลหน้าสวยนะอันนี้แดชบอร์ดเนี่ยเขาทำใหม่ดีไซน์จะแตกต่างจาก Fortuner แล้วก็ Revo นะครับแต่ฟังก์ชันคล้ายกันต้องเรียกว่าคล้ายกันเพราะเราดูสังเกตนะง่ายๆลิ้นชักด้านหน้าลิ้นชักด้านหน้าเนี่ยมีอยู่2ชั้นเหมือนกันนี่มีด้านล่าง มีด้านบนอันนี้มี2ชั้นเหมือนกันนะครับด้านบนเนี่ยก็จะมีแอร์ให้ด้วยนะอันนี้คือเก็บของเย็นได้เหมือนตระกูล Revo Fortuner เลยแต่ดีไซน์เขาต่างกันเท่านั้นเองนะครับดูสวยงามนะแล้วก็แดชบอร์ดเนี่ยเขาจะเล่นเป็นสีพลาสติกพ่นด้วยสีเทานะตัดกับแล้วก็มี insert ด้วยพลาสติกพ่นสีเงินแบบนี้นะครับตัดกับสีดำก็ดูลงตัวนะดูไม่ได้แย่เลยนะครับดีไซน์กับผมว่าดูดีนะมี texture แบบนี้ด้วยนะดูสวย นะครับส่วนจอเนี่ยจะคล้ายกันนะครับแต่จอเขาจะเล็กมานิดนึงตัวจอเนี่ยเขาจะเป็นจอไซส์ผมว่าน่าอยู่ประมาณสัก 7.5 นิ้วนะจอไม่ใหญ่จอเทียบกับRevo Fortuner เนี่ยไม่ได้ใหญ่นะครับและตัวนี้เป็นจอแบบวิทยุแบบ2ดินนะครับก็ฟีเจอร์ฟังก์ชันต่างๆง่ายมากเพราะว่าไม่มีกล้องถอยด้วยตัวนี้นะอย่างที่ผมบอกมี parking sensor ให้ก็เล่น AM FM เชื่อมต่อบลูทูธอะไรพวกนี้ได้หมดนะครับเนี่ยให้ดูนะครับเป็นแบบแอปนะเป็นแบบแอปนะก็สามารถเนี่ยเล่นพวก ตัวนี้นี่จะให้บอกว่ายังมีที่ใส่ CD อยู่นะ นี่ผมจะบอกว่ามันก็ยังเป็นแบบรูปแบบที่ใส่ CD ยังมีเครื่องเล่น CD ให้อยู่นะไม่ได้แบบ <laughs> ยังเป็นแบบรุ่นที่ยังใช้เครื่องเล่น CD ให้อยู่นะครับแล้วก็บลูทูธพวกระบบเชื่อมต่อเนี่ยมีมาให้แน่นอนนะครับเพราะเขามีพวกระบบเชื่อมต่อเนี่ยมีให้เยอะแยะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธนะครับนี่มีช่องเสียบ HDMI ให้ด้วยนะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับแล้วก็ Mirror Link ได้ด้วยนะเป็นแบบ Miracast นะก็เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เลยอันนี้ถ้าจะใช้พวก Google Map หรือว่าแอปต่างๆในสมาร์ทโฟนก็ใช้ได้เลยไม่ต้องมานั่งพึ่งไอ้ระบบนำทางของโรงงานนะซึ่งล้าสมัยกว่าอันนี้โอเคเลยแต่จอเล็กไปนิดนึงนะครับตัวแอร์นี่จะเป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ auto นะนี่แบบ one zone ก็จริงแต่เป็น auto ให้เรียบร้อยแล้วใช้งานง่ายนะครับเหมือน Fortuner เหมือน Revo ด้านล่างลงมาเนี่ยจะเป็นปุ่มนะครับอันเนี้ยเขาจะวาง position การวางเนี่ยจะต่างกับ Revo Fortuner คือเกียร์เนี่ยตัวนี้เขาเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ6 speed นะมี Shift Up Shift Down ให้แล้วก็ปุ่มการควบคุมโหมดการขับขี่เนี่ยเขามาอยู่ตรงนี้ให้นะครับ Eco Mode Power Mode มีมาให้ 2 โหมดเลยนะครับ Traction Control คันนี้มีมาให้นะเพราะรถมันค่อนข้างสูงนะมี Traction Control ให้นะครับแล้วก็ด้านล่างลงมาตรงนี้จะมีปุ่ม จะมีช่องนะครับจะมีช่อง Power Outlet ให้ไอ้ตรงนี้ 1ตำแหน่งนะครับแล้วก็ช่องเก็บของเนี่ยเพียบเลยเนี่ยเก็บของอันนี้เก็บวางแก้วได้นะครับเนี่ยวางแก้วมีข้างหน้านี่มีตรงนี้อีก2ตำแหน่งให้นะครับแล้วก็ มีให้อีก 2 ตำแหน่งนี่ อันนี้ตามสไตล์ Revo Fortuner นะ ด้านข้างคนขับแล้วก็ด้านข้างคนนั่ง ทั้งหมด 4 ตำแหน่งนะครับ แฮนด์เบรกเป็นเบรกแบบ manual นะ อันนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดี ไอ้ตรงที่เท้าแขนเนี่ยก็จะมีช่องเก็บของให้นะ แล้วตำแหน่งการวางเนี่ย ผมว่ามันเตี้ยไปนิดนึงนะ ไม่เหมือนพวก Revo หรือ Fortuner จะสูงประมาณนี้ อันนี้เตี้ยไปนิดนึง แต่ว่าก็โอเคใช้งานได้ดี มีที่เก็บของ พวงมาลัยตัวนี้ตัว G เป็นพวงมาลัยแบบยูริเทนนะครับ ไม่ใช่หุ้มหนังนะ อันนี้จากโรงงาน แต่ว่าสภาพสวยมาก สภาพดีเลยนะ หนังไอ้พวกยูริเทนไม่มีเยอะไม่มีอะไรนะ สภาพดีมากนะครับ แล้วก็เป็น multifunction ให้ 2 ด้าน ด้านซ้ายควบคุมจอตรงนี้นะ ควบคุมเครื่องเสียง voice control วางสายรับสายโทรศัพท์ ด้านขวา นี่แน่นอนมาพร้อมกับจอ multi function display ตรงนี้นะครับ 4.2 นิ้ว อันนี้เหมือนตัวท็อปของ Revo เลยนะฮะ มีมาให้นะครับ แล้วก็บอกข้อมูลต่างๆของรถนะ ไม่ว่าจะเป็นพวกเรื่องของอัตราการบริโภคน้ำมันระยะทางคงเหลืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมีหมดเลย อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ถือว่าโอเค โดยรวมใช้งานได้ดี ตำแหน่งการนั่งสบายนะ เนี่ยผมนั่งอยู่เนี่ยตำแหน่งการนั่งสบาย แล้วก็เรียกว่า แม่ position การมองเนี่ยมันก็อยู่ค่อนข้างสูงนะ อาจจะไม่เท่า Fortuner แต่มองโดยรวมเนี่ยทัศนวิสัยดีกระจกบานใหญ่นะครับ ที่นั่งด้านหน้าประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเป็นยังไงนะครับ เอาละตัว G นี่ตัว G นะครับ จุดขายมาแบบนี่เลยครับ เบาะที่นั่งแบบ 3 แถวนะ ต่างจากตัว V นะครับ เพราะตัว V เนี่ยจะเป็นเบาะแบบแยก 2 ที่นั่งนะครับ แบบ captain seat นะ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นเบาะแบบ bench type ยาวนั่งได้ 3 คน อันนี้คือข้อดี เพราะถ้าเป็นแบบตัวท็อปนั่งได้แค่ 2 คน อันนี้แถว 2 นั่งได้ 3 คนเต็มเลยนะ และเบาะใหญ่โตเนี่ยนั่งสบาย รับต้นขาดีนะ พื้นที่ขาเหลือเยอะเลยนะครับ นั่งสบายจริงนะครับ แล้วก็recline ได้ด้วยเนี่ยปรับเอนได้ด้วยนะครับ อันเนี้ยปรับเอนแล้วก็เลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้อีกนะ เนี่ยสมบูรณ์แบบเลยที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ Innova มาจุดที่ Fortuner ไม่มีคือตรงนี้ นี่เขามีโต๊ะไว้ให้ด้วยนะครับ อันนี้รับน้ำหนักได้ 10 กิโลนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้อันนี้ดี และตัวนี้นะครับก็พับเก็บได้ เวลาไม่ใช้ก็พับเก็บลงมานะฮะ อันนี้ก็ดีนะ เป็นโต๊ะทำงานโต๊ะทานข้าวอะไรได้ แล้วก็มีเนี่ยกระเป๋านะสองตำแหน่งให้ โดยรวมถือว่าดีนะครับ ด้านล่างก็ยังมีตำแหน่งของ power outlet ให้ 1ตำแหน่ง อันนี้ดีเลยนะครับ ด้านบนเนี่ยตัวนี้เป็นจุดขายเหมือนกันนะ เขามีแอร์ให้ 3 แถวถึงข้างหลังเลยนะเนี่ยแถว 2 แถว 3 เนี่ยปรับแบบ auto ด้วยนะ อันนี้เหมือน Fortuner เลยนะครับ ปรับเป็น auto ได้ด้วยเชื่อมกับตัวหน้านะครับ แล้วก็ปรับแรงลมได้ด้วยแบบปุ่มกดดูดี ที่เด่นที่สุดก็คงหนีไม่พ้นเรื่อง Ambient Light นะ ตัวนี้มี Ambient Light ให้ เดี๋ยวผมให้ดูนี่ นี่เห็นยัง เปลี่ยนเป็นแสงสีออกฟ้าม่วงขึ้นมาแล้ว กลางคืนเนี่ยเวลาเปิดขึ้นมานี่จะยิ่งชัดเลยนะครับมันจะดูเด่นแล้วก็สร้างบรรยากาศในห้องโดยสารได้ดีเลยทีเดียวนะไอเนี้ยผมว่า Innova เนี่ยทำได้มาดีมากเลยนะในกลุ่ม MPV คุ้มค่ามากนะครับไปดูพื้นที่ด้านหลังกันพื้นที่ด้านหลังฝาท้ายตัวนี้เนี่ยยังเป็นฝาท้ายแบบ manual นะ อันนี้อาจจะเป็นตัวที่ต่างจาก Fortuner เพราะเขา เรียกว่าราคาเขาถูกกว่า Fortuner ตัวนี้ไม่มี option ฝาท้ายไฟฟ้ามา แต่เบาะแถวที่3เนี่ยจะคล้ายกันนะครับคือเขาใช้วิธีพับเก็บแบบแขวน เอกลักษณ์โตโยต้าเลยแล้วก็สามารถพับลงมาได้นะครับอันนี้พับลงมาได้ ไม่ยากนะอันนี้ก็ นี่ผมพับลงมาให้ดู นะครับ แล้วก็ดึงขึ้นมานะอันนี้เราให้ดูด้านหนึ่งเนี่ย ก็จะมีพื้นที่ให้เนี่ยสองข้างพับลงมาเหมือนกันนะจะมีพื้นที่ให้นั่งแถวที่3ได้นะแล้วก็ผมว่าคือนั่งนั่งได้แต่พื้นที่ขาจะสั้นไปนิดนึงอันนี้คนตัวเล็กผู้หญิงเด็กโอเคน่าจะพอได้นะครับแล้วก็มีที่แขวนนี่เขามีที่เสียบหมอนหัวหมอนของเบาะแถวที่3ตัวนี้เขาเสียบให้ด้วยอันนี้ เพื่อความปลอดภัยนะใช้ได้เนี่ย มีหัวหมอนให้3ตำแหน่งเลย นะก็คือใช้ได้จริงเวลาจะใช้ใช้ได้จริงเวลาไม่ใช้เนี่ยนะครับอันนี้ก็ถอดแล้วก็มีที่เก็บให้เรียบร้อยเลย อันนี้ดีนะอันนี้ผมว่าดีมากเลยดูเรียบร้อยดีนะครับพื้นที่ด้านหลังการใช้งานเนี่ยคือต่อให้เอาเบาะแถวที่3พับลงมาก็ยังมีพื้นที่เก็บของให้นะครับถ้าไม่ใช้เนี่ยก็เราก็ง่ายนิดเดียวนะครับตัวนี้ นี่แขวนขึ้นไปเลยอันนี้นะครับเราก็แขวนเข้าไปได้เลยนะ อย่างเงี้ยก็เป็นพื้นที่เก็บของเบิ่มเทิมเลยนะแถวที่2ก็พับลงไปได้อีกนะครับ มันก็จะทำให้เอาจักรยานเข้าไปได้เลยสบายๆนะอันนี้เป็นรถแคมปิ้งได้เลยนะครับโดยรวมพื้นที่ใช้สอยดี ประโยชน์ใช้สอยดีนะครับนั่ง7ที่นั่งได้จริงเดี๋ยวเราไปดูเรื่องเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์ตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ตัวท็อปสุดนะครับของตระกูลเลโวแล้วก็ Fortuner เลยนะครับ 2,800 ซีซีนะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยเป็นเครื่องวางยาวนะครับเครื่องวางตามยาวเนี่ยเข้าไปถึงข้างในเนี่ยนะฮะตัวเครื่องคือ balance รถดีนะเพราะปัจจุบันนี้จะหารถขับหลังเครื่องวางยาวเนี่ยก็น้อยลงละตัวนี้ยังใช้เครื่องวางยาวขับหลังอยู่นะครับคือความทนทานไม่ต้องห่วงดีมากนะครับแล้วก็ตัวเครื่องก็ดีมากด้วยเป็นเครื่อง 2,800 ซีซี 177 แรงม้านะ 400 กว่านิวตันเลยแรงบิด การใช้งานไม่ต้องห่วงขับทางไกลตรงๆยาวๆวิ่งดีมากนะเพราะรถคันมันแบกน้ำหนัก7คนเวลาขนคนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเครื่องใหญ่จะเหมาะสมกว่าเขาถึงไม่เอาเครื่องเล็กลงไง 2,400 ไม่เอาลงเลยเอา 2,800 อย่างเดียวนะมีสเปคเดียวนะครับนั้นตัวนี้ดีแล้วก็ตัวโครงสร้างรถสวยนะครับคันนี้นะครับเนี่ยน็อตเนิร์ดเดิมหมดนะครับฝาเดิมหมดนะครับรถสภาพสวยจริงนะครับโครงสร้างเดิมสวยหมดคานเดิมนะครับแล้วก็สติกเกอร์อยู่ครบนะเพลทตัวนี้เป็นเพลทอ้าวละตัวนี้มันเป็นรถที่ผลิตจากอินโดนะจะไม่มีบอกปีให้แต่รถคันนี้ผลิตปี 18 แล้วก็จดปี 18 จริงนะครับโดยรวม รถสภาพสวยมากนะใครหารถอินโนวารถเรียกว่า MPV 7 ที่นั่งใช้งาน คันนี้ไม่ควรพลาด เพราะว่าราคาเด่นมาก เดี๋ยวดูราคากัน ราคานะครับ รถคันนี้ออกห้างนะครับ 1,235,000 บาท โอ้โห1.2 ล้าน วันนี้เนี่ยเรามาดูนะ รถวิ่ง160,000ก็จริงนะ วิ่งปีละ 40,000 แต่ว่าสภาพสวยรถมือเดียวนะครับ เข้าบำรุงรักษาถึงนะ แล้วก็ประวัติดีมาก ราคาเหลือเท่าไหร่ชนะมาดูกัน นี่ครับ 729,000 บาท รถ 4 ปีเศษ ประหยัดไปแล้ว 500,000นะครับ 500,000 เต็มๆเลย หายากนะ คือถ้าเป็น Fortuner ปี 18 เนี่ย ผมบอกก่อนเลยนะ ราคายังต้องมีแบบแตะล้านอ่ะ คันนี้เหลืออยู่แค่ 729,000 บาท โอ้โห มันหาอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะครับ สภาพสวยนะ มือเดียวประวัติดีนะครับ แล้วก็วิ่งเนี่ยผมว่าไม่ได้เยอะมากนะ 40,000 โลต่อปีโอเครับได้นะครับสำหรับรถกลุ่มนี้นะครับ เอาละใครอยากจะหา MPV รีบเข้ามาจับจองกัน คันนี้อยู่ไม่นานเพราะมาทีไรนะอินโนวาไปไวทุกทีครับ รถสวยๆนะครับยังมีให้เลือกอีกเยอะนะครับที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ก็ฝากคุณลูกค้าช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคุณลูกค้าที่ต้องการติดต่อฝ่ายขาย ผมมีช่องทางการติดต่อฝ่ายขายด้านล่างพร้อม QR code ให้นะครับ ก็ฝากติดตามรถสวยๆนะครับที่จะเข้ามาทุกวันที่ Exclusive Motor ของเรานะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ